สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ <laughs> สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เนี่ย คุณยายนะคะ คุณแม่แอนนะเขาทำน้ำซุป กระดูกโครงไก่นะคะ จะทำ ข้าวเปียกนะคะ ข้าวเปียกญวนนะคะ ก็คือก๋วยจั๊บญวนนั่นเองนะคะ เนี่ยทำทานเองที่บ้านนะ เดี๋ยวแอดจะลองต้มนะ เดี๋ยวแอดจะต้มดูนะ อันนี้คือต้มน้ำซุปเรียบร้อยเลยเนาะ เดี๋ยวไปทานด้วยกันนะคะ อันนี้คือจะ ทำทานเองที่บ้านนะคะ อันนี้คือแอด ตักน้ำซุปมานะคะ ใส่หม้อต้มเนาะ ต้มแยกต่างหากนะคะ เดี๋ยว ก็คือเป็น น้ำซุปกระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูแล้วก็จะมี โครงไก่กระดูกหมูค่ะแอดใส่เส้นไปนะคะ <laughs> นี่ค่ะเป็นก๋วยจั๊บญวนนะ อันนี้จะเป็นเส้นนะคะ เส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะ แล้วเราก็เอามาต้มนะทุกท่านนะ นี่ เนี่ยเขาเดือดแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ เส้นนี้จะสุกเร็วนะ สุกเร็วนะคะ เขาเป็นเส้นสดมันก็เลยสุกเร็วนะคะ นี่น่าทานไหม นี่นะคะ สุกเลยนะคะ <laughs> แล้วก็เราก็จะใส่นะ ใส่เครื่องปรุงนะ นี่ค่ะ เครื่องเคียงก็จะมีหมูยอนะคะ หมูยอมุกดาหารนะ หมูยอใบตอง หอมนะคะ ต้นหอมผักชีนะ พริกนะคะ พริกขั่วนะ แล้วก็จะมี หอมเจียวนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมเอ่ย เราใส่เครื่องเคียงเข้าไปเนาะ มีหมูยอมุกดาหารนะคะ หมูยอใบตองนะ อร่อยมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีหอมเนาะ มีพริกนะคะ พริกเผานะคะ แล้วก็จะมี หอมเจียวนะคะ เนี่ย แถวมุกดาหารก็จะทำทานกันแบบนี้นะคะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไอ้ขอตัวทานกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ